สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาขยายพันธุ์ฟักแม้วด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมาบอกวิธีนะคะ การเลือกผลฟักแม้วนะคะ มาทำพันธุ์ค่ะวิธีการขยายพันธุ์ของเรานะคะ ก็ไม่ต้องบ่มหรือผ่าเมล็ดนะคะ ให้ยุ่งยากเลย ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ chayote choko หรือว่าภาษาท้องถิ่นที่ประเทศไทยนะคะ จะรู้จักกันในนามของฟักแม้วนะคะ หรือว่ามะระหวานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะนิยมเรียกกันว่า choko นะ เป็นพืชนะคะ ประเภทเถาเลื้อยนะคะ ผลมีรสชาติหวานกรอบ ยอดของฟักแม้วก็สามารถนำมารับประทานได้เช่นเดียวกันกับยอดของฟักทองและตำลึง งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ผลแก่ของฟักแม้วนะคะ ทำยังไงค่ะ ตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเลือกผลที่แก่นะคะ พร้อมที่จะปลูก ก็จะสังเกตได้ว่านะคะ จะมีติ่งแหลมๆนะคะ ยื่นออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ตรงติ่งเนี้ยก็จะมีปุ่มๆนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะ เขาจะกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ และรากก็จะงอกออกมาจากส่วนนี้ค่ะ ผลนี้เราก็ซื้อได้ประมาณอ่าสองอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ การขยายพันธุ์ของเขานะคะ ทำให้ต้นอ่อนของเขางอก เราก็วางเขานะคะไว้ในห้องครัวเลยนะคะ โดยไม่ต้องใช้ดินหรืออะไรเลยนะคะ ทุกคน วางไว้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ต้นอ่อนของเขาก็จะงอกออกมาจากปลายแหลมๆที่เราได้กล่าวไว้นะคะ ลูกที่สองนี้นะคะ เราซื้อมาทีหลังนะ จะมาทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่าใช้เวลานานแค่ไหนที่จะทำให้ต้นอ่อนของเขางอกนะคะค่ะผ่านไปแค่สองวันเองนะคะ ก็จะเห็นตรงปลายแหลมๆนะคะ มีต้นอ่อนของฟักแม้วนะคะ งอกออกมาแล้วนะคะ ต้นแรกนี้นะคะ ก็ยาวเฟื้อยเลยนะคะทุกคน ยาวเฟื้อยประมาณแขนเราได้แล้วนะคะ อย่างที่เราได้กล่าวไว้นะคะ เราก็วางเขาเอาไว้นะคะ ในห้องครัวธรรมดาเลยนะคะ ก็ให้เขางอกออกมาเองเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาก็จะมีเริ่มจะเห็นรากของเขาแล้วนะคะ ตรงปุ่มๆเห็นไหมคะทุกคน นั่นนะคะ จะกลายเป็นรากเนี่ย อันนี้เห็นชัดมากเลยนะคะทุกคน รากก็จะงอกออกมาจากตรงนี้นะคะ ก็พร้อมที่จะนำผลฟักแม้วนะคะ ไปปลูกลงดินได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนเราจะมาบอกวิธีการเลือกผลแก่ของฟักแม้วนะคะ นี่ก็คือร้านเอเชียนะคะ ร้านประจำที่เราไปซื้อผักเนาะ ผลฟักแม้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีผลแก่ๆก็จะมีติ่งแหลมๆออกมาแบบนี้นะคะ ผลที่จะใช้ขยายพันธุ์ก็ต้องเป็นผลที่มีอายุหกเดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะเลือกที่มันมีติ่งออกมานะคะ อย่างที่เราได้กล่าวกับทุกคนไว้ ค่ะตอนนี้ต้นอ่อนของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะนำมาปลูกลงดินแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสี่อาทิตย์นะคะ หรือว่าหนึ่งเดือน ต้นของเขานะคะ ก็แข็งแรงพอนะคะ ที่จะนำมาปลูกลงดินได้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือโซนสวนผักนะคะ เรานำฟักแม้วนะคะ มาปลูกลงดินนะคะ ในช่วงที่อากาศเริ่มอุ่นนะคะ ที่นี่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะปลูกกันช่วงฤดูสปริงนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ มีบัวรดน้ำนะคะ มีน้ำอยู่ในนั้นนะ แล้วก็มีปุ๋ยเม็ดนะคะ แบบละลายช้า เป็นปุ๋ยอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะพาทุกคนนะมาเคลียร์พื้นที่นะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกช่วงที่เราถ่ายทำนะคะ เป็นช่วงสปริงนั่นเองนะคะ ทุกคนก็หญ้าขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ถอนหญ้านะคะ เคลียร์พื้นที่ออกให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปลูกมะระหวานหรือว่าฟักแม้วนั่นเองนะคะ มาดูปุ๋ยเม็ดที่เราจะใช้นะคะ ก็เป็นของ Osmocote นะคะ เราใช้เป็นประจำก็เป็นปุ๋ยเม็ดอเนกประสงค์นั่นเองนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำหลุมนะคะ ทำหลุมไม่ไม่ลึกมากนะคะ จะนำผลของฟักแม้วนะคะ มาวางไว้ในหลุมประมาณนี้นะคะ วางประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ตรงปุ่มๆแหลมๆนั่นนะคะ จะเป็นรากของเขานะทุกคน ไม่ไม่กลบให้มิดเลย ถ้ากลบมิดนะคะ เวลาเรารดน้ำอาจจะทำให้ลูกของอ่ามะระหวานนะคะ หรือว่าฟักแม้วเน่าได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ลำต้นไม่โตนะคะ ทุกคนก็จะวางเขาไว้นะคะ วางไว้เหนือดินนะคะ สักครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำหลุมนะคะ ไม่ลึกมาก แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดลงไปนะคะ แบบนี้อันนี้เราลืมใส่นะคะ ผลแรก ต้นที่สองก็ใส่ปุ๋ยอเนกประสงค์ลงไปด้วยนะทุกคน และก็หลังจากนั้นก็นำผลฟักแม้วนะคะ มาวางนอนแบบนี้เลยนะคะ ให้ลำต้นเขา เขาขึ้น ขึ้นไปบนค้างอะนะคะ รากของเขาก็จะงอกออกมาตรง ตรงปุ่มแหลมๆนั่นเองนะคะ ทุกคนก็กลบดินเบาๆแบบนี้นะคะ ก็ แล้วก็เราก็จะนำฟางนะคะ มาคลุมให้เขานะคะ หลังจากนี้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าฟักแม้วนะคะ ชอบน้ำเยอะนะคะ แต่ถ้าเยอะเกินไปนะคะ น้ำระบายไม่ดีก็จะอาจจะทำให้ผลเขาเน่าได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการปลูกฟักแม้วนะคะ มะระหวานหรือว่า choko นั่นเอง ค่ะทุกคน ผ่านไปประมาณสี่อาทิตย์ได้นะคะ ตอนนี้ ฟักแม้วนะคะ ก็เลื้อยขึ้นค้างแล้วนะคะ ทุกคน ก็เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็ เจริญเติบโตได้ดีเช่นกันนะคะ เขาก็เริ่มไต่ขึ้นค้างแล้ว ค่ะฟักแม้วหรือว่ามะระหวานนะคะ เป็น พืชชนิดเลื้อยนะคะ เป็นพืชประเภทเถาเลื้อยนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะทำค้างไว้ให้เขานะคะ เลื้อยขึ้นไปนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรานำมาฝากกันนะคะ ปลูกฟักแม้วนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ สามารถนำไปปรับใช้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ยังไม่เคยลองปลูกหรือรับประทานฟักแม้วนะคะ ก็ลองนำไป ทำตามกันดูได้ค่ะ ช่วงที่เราถ่ายทำนะคะ ก็เป็นช่วง late spring นะคะ ทุกคนก็จะมีมะระขี้นกนะคะ ผลของเขาสุกเต็มที่นะคะ แล้วก็ร่วง เราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ ก็กลายเป็นกล้าเล็กๆให้เรานะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะได้เห็นคลิปการปลูกมะระขี้นกกันแล้ว ก็ทีนี้จะพาทุกคนมาดูนะคะว่า ฟักแม้วนะคะนำมาทำอะไรได้มั่งหนึ่งในเมนูที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็นำมาทำส้มตำนั่นเองนะคะ อยู่ต่างแดนนะคะ บางทีมะละกอนะคะ ก็ค่อนข้างแพงนะ ฟักแม้วก็สามารถนำมาใช้ทดแทนมะละกอได้นะคะ อร่อยไม่แพ้กันเลยนะ วิธีทำนะคะ ก็ปอกเปลือกของฟักแม้วนะคะ แล้วก็สับเหมือนมะละกอเลย หรือว่าจะฝานแบบนี้ก็ได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากทดลองปลูก ฟักแม้วหรือว่ามะระหวานดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนนะคะ ไปกับ radish นะคะ ในสวน ก็ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.